Tidak, makanan dan
ดีจ้าทุกคนวันนี้เจสซี่จะพาทุกคนมากินอาหารข้างทางของมาเลเซียกัน อยู่ที่โกดังเก่าแถวโรงงานทำหินของสามีเจสซี่เอง ก็เลยเห็นหลายคนเลยว่าออเดอร์เยอะมาก คิวยาวมาก ก็เลยไปออเดอร์มาอันก็เลยนะห่อหนึ่งก็เลยมากินให้ทุกคนดูนะจ้า Nasi putih.
Lagi.
Kuih tiga.
Nescafe ais.
Ini ada.
Tidak, makanan Nescafe ais kan?
Kopi.
Kopi, oh, kopi ais ada 2, RM3.80. Kuih tiga ah?
Ah.
Okay. RM1.50. Ha, mai. Mai, mai.
Okay.
Lagi? 6.5.
Kuih lima.
Terima kasih.
Okay.
Roti kosong.
โอเคตักมาก็มีอยู่พวกนี้เจสซี่ชอบก็มีพวกอันนี้แหละนี่ถั่วงอกผัดถั่วงอกของเขาอร่อยนะ แล้วก็ข้าวนิดนึง ทั้งหมดรวมไปแล้ว6เหรียญครึ่งก็ประมาณ50กว่าบาท มีไก่ทอดน่องไก่น่องไก่น่องไก่น่องหนึ่งโอเคไม่คุยมากมากินกันเลยจ้า อาหารเช้า รสแกงกะหรี่ของเขาจะออกแขกหน่อยนึง เครื่องเทศเขาก็จะไม่ค่อยหนักเท่ากับอินเดีย ของอินเดียมันจะเครื่องเทศกลิ่นแรงมาก ช่วงนี้กำลังว่างงานอยู่เลย ก็เลย ออกมาชิวๆหาคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรดี ก็เลยลองมาถ่ายลอง กินให้ทุกคนดูก็แล้วกันว่าในมาเลเซียมีอะไรกินมั่งเนาะ ในมาเลเซียหายากแล้วล่ะราคานี้ ส่วนใหญ่ก็ 7-8 เหรียญไปละ บางทีทำกับข้าว ทำไปทำมามันก็เบื่อเหมือนกันเนาะ ทำไปก็แต่ของเดิมๆอ่ะ ไม่ค่อยมีไอเดียเลย ทำ YouTube หลายคนก็บอกว่าทำง่ายอะไรพวกนี้ แต่ความรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ต้องถ่ายทำต้องตัดต่อ พอตัดต่อเสร็จก็ต้องมาโพสต์ บางทีก็เจอวิวน้อยๆ มันก็ท้อ ท้อเหมือนกันนะ เลยคิดว่าทำอะไรที่มันง่ายๆก็แล้วกัน เสียดายไม่มีพริกลูกโดด ถ้ามีพริกลูกโดดนี่โอ้สุดยอด ข้าวเขาอ่ะเมื่อกี้เลือกอ่ะ มีอยู่ห่อหนึ่งน่าจะเป็นห่อที่ไหม้ ก็เลยไม่เอา ก็เลยไปมาเปิดอีกห่อหนึ่งปรากฏว่าอีกห่อหนึ่งมันก็มีรอยไหม้เหมือนกัน ก็เอาวะ ก็กินกินก็แล้วกัน ของขายแถวโกดังอ่ะ จะเอาแบบพรีเมียมมันก็ไม่มีใช่ป่ะ หมดละ ยังมีไก่ทอด เจสซี่ชอบกินของที่มันอร่อยอร่อยไว้ทีหลัง นี่น่องแน่นแน่นเลย ชอบมากเลยไก่ทอดของแขกอ่ะ ของแขกเขาทำนะ ขอบอกอร่อยมาก เครื่องหมักของเขาอะอะไรของเขาอะโอ้โห ช่วงนี้ก็คิดๆอยู่ว่าจะลดความอ้วน แต่เจออาหารแขกเข้าไป พักไว้ก่อนจ้ะ พรุ่งนี้แล้วกัน เครื่องทอดเขาอะเขาบอกแล้วอร่อยมาก ขอบอกเลย เด็ดแน่ ห้ามพาไปกินไก่ทอด เพราะนิสัยเราชอบกินไก่ทอดอ่ะ กระดูกอ่ะ ตรงข้อต่ออะไรพวกนั้นอ่ะ จะเคี้ยวไม่เลือกเลยอะ เป็นท่ากินที่อุบาทว์มาก แต่ไม่แคร์เวิลด์ ข้อต่อตรงเนี้ย หลายคนเขาไม่ชอบกินกันนะ ก็วางไว้เยอะเลย เสียแล้วเสียดาย อย่างกับตรงเนี้ย ขอบอกเลย เป็นของโปรดเลยอะ เนี่ย กินซะสะอาดเกลี้ยง วิดีโอนี้ก็ไม่ได้มากมายอะไรหรอก ก็แค่พาทุกคนมาดูเจสซี่กินก็แล้วกัน ว่ากินมูมมามขนาดไหน กินข้างทางด้วยวันนี้ โอเค ถ้าชอบวิดีโอคลิปแนวแบบนี้ก็คอมเมนต์มากันแล้วกันนะ แต่คอมเมนต์ว่าอ้วนเอยอะไรเอยก็ได้แล้วแต่ เอาที่สบายใจ เอาที่คลายเครียดนะจ๊ะ โอเค ถ้าชอบวิดีโอคลิป รัว ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปไหนที่ชอบ คลิปไหนอยากให้ทำอีกก็บอกมานะ แล้วจะทำให้ดูทุกๆคน โอ้ยอิ่มอิ่มจริง อิ่มจริงจังเลย โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย